สวัสดีครับมิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของโบราณนะครับวันนี้เรามาดูรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเงินนะครับกระแสโลหะของพระหล่อโบราณเนื้อโลหะทองผสมมีลักษณะอย่างไรนะครับ พระรูปหล่อพระหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์ขี้ตาองค์นี้นะครับมีลักษณะของรูปจำลองปางสมาธินั่งบนฐานเขียงนะครับสภาพ เป็นสภาพที่สวยงามสมบูรณ์นะครับ การหล่อนี้เป็นลักษณะของการหล่อโบราณ ในวันนี้เนี่ยทีมงานคนพันเอ็กได้รับอนุเคราะห์นะครับพระตัวอย่างองค์นี้จากสมาชิกท่าน Vieng Nakornchum นะครับเป็นผู้อนุเคราะห์ ถ่ายภาพสวยๆมาประกอบการทำคลิปครั้งนี้นะครับ ท่านนะครับเห็นไหมครับท่านดูรอยฐาน ตรงก้นก้นของพระในลักษณะของการหล่อโบราณที่โลหะเย็นตัวแล้วยุบลงไปเนี่ยฮะท่านจะเห็นร่องรอยตะไบที่ เป็นตะไบเก่าโบราณนะครับ ศิลปะเชิงช่างความคมชัดสวยงามธรรมชาติของการหล่อโบราณเนี่ยกระแสโลหะของพระองค์นี้บอกได้เลยว่าสุดซึ้งสุดซึ้ง ผิวเปียกทองเหี่ยวย่นยุบยับกระแสทองมาเต็มครับกระแสทองมาเต็มมากสำหรับพระองค์นี้ เราจะพิจารณาล่องการแต่งหุ่นเทียนเก่านะครับแล้วก็ล่องการแต่งตะไบกร่อนๆของ องค์พระนะครับนี่ครับพอขยายด้วยกล้อง พันเอ็กซ์ นะครับคุณจะเห็นสิ่งที่แตกต่างความแตกต่างของ สิบเอ็กซ์ กับ พันเอ็กซ์ มันดูกันตรงนี้นะครับการพิจารณาเนื้อหาเนี่ยเราจะเห็นใช่ไหมว่าตามุ้งที่เกิดขึ้นจากลักษณะของการหล่อโบราณในครั้งนี้เนี่ย คุณจะไม่เห็นในกล้อง สิบเอ็กซ์ แน่ๆใช่ไหมครับนี่คือกำลังขยายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเอ็กซ์ นะครับ หนึ่งร้อยเอ็กซ์ เราจะเห็นลักษณะของ พื้นผิวโลหะที่มีการ กร่อนเนื่องจากโลหะไม่ประสานเป็นเนื้อเดียวนะครับเราเรียกว่า รอยตามุ้งนะครับเป็นสนิมเก่า หลากสีนะครับที่ฝังอยู่ในเนื้อ ทั้งหมดนะครับทั่วทั้งหมดเลยพอเราส่องด้วยกล้อง พันเอ็กซ์ นะครับคุณเอ๋ยคุณจะเห็นนะครับเนี่ยอย่างนี้เราจังทีเราจะเห็นเรียกว่าคล้ายๆกับรากผักชีใช่ไหมครับ การแตกเกร็นของเนื้อโลหะที่ประสานกันไม่เข้ากันเป็นเป็นก้อนเนื้อเดียวกันนะครับเห็นไหม ลักษณะอย่างนี้เราไม่เห็นอ่ะ สิบ เอ็กซ์ มันไม่เห็นแต่ว่าถ้าใช้ พัน เอ็กซ์ เนี่ยมา มาขยายนะเราก็จะเห็นว่ามันจะมี สิ่งที่เราเรียกว่าแตกเกร็น เนื่องจากว่าเนื้อโลหะมันไม่ประสานเป็นเนื้อเดียวกันนะแล้วก็จะมีเส้นเป็นรากผักชีปรากฏขึ้น เนื่องจากการไม่ผสมเป็นเนื้อเดียวของโลหะนะครับอันนี้ขอให้เข้าใจในในในแนวทางเดียวกันเพราะว่าเรามาศึกษาพระเครื่องด้วยการใช้กล้อง พัน เอ็กซ์ โดยทีมงานของคนพันเอ็กซ์ นะครับเรามาช่วยๆกันเพื่อสร้างมาตรฐานในวงการพระเครื่องครับผมไม่ได้มาฟันธงว่าองค์นี้แท้หรือไม่แท้แต่ผมมาแนะนำให้เพื่อนๆได้พิจารณาถึงเนื้อหาความเก่าศิลปะเชิงช่างความคมชัดลึกสวยงามและธรรมชาติของงานหล่อโบราณเราจะดูกระแสโลหะนะครับที่ มันเป็นธรรมชาตินะครับธรรมชาติเป็นยังไงเนี่ยความเปียกทองการเหี่ยวย่นนะครับกระแสทองคำที่มาเต็มๆอย่างเนี้ย นะคุณจะไม่เห็น ถ้าคุณไม่ได้ใช้กล้อง พัน เอ็กซ์ กล้อง พัน เอ็กซ์ มันดีอย่างนี้ไงครับ ใช่ไหม ยังไม่สายนะครับที่จะตัดสินใจหากล้อง พัน เอ็กซ์ มาใช้นะครับคุณดูลักษณะของคราบเบ้าผิวเดิม โอ้ เป็นพระ หลวงพ่อเงินพิมพ์ ขี้ตาที่สวยงามอีกองค์หนึ่งนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับถ้ามี อะไรดีๆมี พระองค์ไหนที่ สวยงามเข้าตานี้ก็จะนำมา แนะนำให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับและท่านที่สนใจกล้อง พัน เอ็กซ์ นะครับติดต่อได้เลยนะครับที่นี่นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมชอบกดไลค์กดถูกใจ นะครับ